ถ้าวันนี้คุณอยากจะเริ่มต้นธุรกิจบางอย่าง สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือความรักค่ะ ทำไมต้องมีความรักรู้ไหม เพราะว่าธุรกิจค่ะ ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่เริ่มต้นทำแล้วมันจะสำเร็จ อย่าเรียกว่าไม่ทุกธุรกิจเลยเลยดีกว่าค่ะ แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆค่ะ อย่างมากเลยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณเริ่มต้นวันนี้แล้วคุณจะสามารถสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วคุณไม่มีความรักในสิ่งสิ่งนั้น มันก็เป็นไปได้ยากที่คุณจะอดทนต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อทำมันให้สำเร็จ แต่ถ้าหากว่าการสิ่งที่คุณเริ่มต้นมันเป็นสิ่งที่คุณรักค่ะ ไม่ว่าปัญหาอะไรมันจะเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าการเริ่มต้นทำทุกอย่างธุรกิจด้วย มันจะต้องมีปัญหา มันจะต้องมีอุปสรรค มันจะต้องมีความท้าทาย มันต้องเจออะไรที่เราคาดไม่ถึง แต่ถ้าคุณรักมันค่ะ คุณจะรู้ว่าฉันจะทำยังไงเพื่อฉันจะแก้ปัญหา คุณจะสนุกกับการที่เจอปัญหาแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดจะเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจ เริ่มต้นจากความรัก รักอะไร อยากที่จะเห็นอะไรที่มันเติบโตงอกงาม เริ่มจากสิ่งนั้นค่ะ One Minute Business กับครูจอย Business Expert ฝากไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ